มีมีวัดอยู่หรือยังจ๊ะ มีวัดอยู่หรือยังเอ่ย มีวัดอยู่หรือยังนะ มีวัดอยู่หรือยัง มีวัดอยู่หรือยัง ลานวัดกว้างๆนาวิ่งเล่น
โอ้โห เผลอไม่ได้เลย เอาดอกไม้ไหว้เจ้าแม่มากัดเล่น โอ้โห เต็มปากเต็มคำ หลักฐานคาปากเลย โอ้ทำหน้าเจียมเจียมน่าสงสารด้วย โอ้โห ทำหน้า ร้องไห้ อ๋อถูก ผูกไว้ ผูกไว้ไม่มีใครแน่นอนโหร้องไห้กลัวแม่ตี เอ็นดูดูทำหน้า ทำหน้าน่าสงสารมีร้องไห้ด้วยดู น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเฮ้ย สนแท้ๆ